เพราะหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยหมอดูทํานายไปทางไหนเนี่ยมีทางเกิดมันมีเทรนด์องมันสําคัญอันหนึง่งนะหมอดูทํานายไปซ้ายมันจะไปขวาทํานายหน้ามันจะไปหลังคนเชื่อว่ามันจะเดินไปข้างหน้ามันจะเดินไปข้างหลังคนบอกว่ามันจะไปข้างหลังแน่นอนรับรองงานนี้จะบินไปแทนเพราะ สวัสดีครับมาพบก,กับผมเสทสศักดิ์มกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่หมอดูเอามาทำนง n g ทำนายกันสนั่นวันไหวทั้งหมอปลายทั้งหมอดูโหนพินโยนะมาทำนายทางการเมืองทำนายว่าบางคนก็ทำนายว่าจะมีพอพานนะนะนะจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนไม่ใช่พิธท้าแหละแต่จะเป็นพอพานใหม่ นะฮะบางคนก็ไปตีความเป็นพีระพันบางคนก็บอกว่าแหมพินทองทานแล้วแบบแพทองทานแล้วอะจะมาเป็นนายกร,รัมรีนะฮะไปดูเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สูก่กระบวนการสังเคราะห์กันมันรุ้ไปพร้อมๆกัน19นี้19กรกฎาคม2566นนี้คุณพิธาจะรอดหรือจะร่วงโอ้ยตื่นเต้นไม่ไหวเธอ เอาละค่ะมาดูกันค่ะรอดแน่นอนรอดแน่นอนยังไงก็รอดเขาจะพาความเจริญมาให้เราค่ะดอมสม้มยังไงเขาต้องพาความเจริญมาให้เราค่ะแน่นอนค่ะทีมงานเขาเก่งมากบอกเลยเขาวางแผนค่ะเขามีการวางแผนมีการคิดมาแล้วนะคะว่าเขาจะต้องต่อกรกับเรื่องนี้อย่างไรบอกเลยว่าเขาเตรียมทํางานค่ะเห็นไหมคะเขามีแมพ ทุกคนเรามีความหวังค่ะยังไงก็รอคืออันนี้อันนี้ต้องยังยืนยันต้องบอกต้องบอกว่าคือเปิดดวงแล้วปัญหาท่านเยอะจริงๆแล้วก็ได้ยากยังไงก็ถ้าขึ้นก็จะต้องถูกสอยอืแต่เราก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่พายพูดเนี่ยคือเตือนเพื่อให้เขาทําทุกอย่างเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมมันเกิดขึ้นอันนี้คือได้ไปตั้งตัวแต่ว่าสิ่งที่เราดูก็คือมันหยุดดีๆมันมีตะอยู่ขึ้นมาแหละ เหตุผลข้อเดียวคือคุณทําร้ายตัวคุณเองคุณพักพวกของคุณไม่ยอมที่จะถอยเรื่องพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์ทําอะไรพวกคุณคะสถาบันพระมหากษัตริย์ เอาเปรียบอะไรพวกคุณคะสถาบันพระมหากษัตริย์ไปสร้างความเจ็บแค้นอะไรให้พวกคุณคะหรือสถาบันพระมหากษัตริย์มีผลประโยชน์อะไรกับพวกคุณหรือคะคุณถึงตั้งใจลดทอนพระราชอำนาจของพระองค์ท่านไม่ให้ความสําคัญไม่ปกป้องพระองค์ท่านดึงท่านออกจากเป็นที่เคารพบ,บูชาของคนไทยให้เป็นสามัญชนคนธรรมดาและสุดท้ายประเทศไทยก็จะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เขาไม่ได้เป็นนายกเพราะเขา ไม่ยอมที่จะหยุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำนะคะแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะคุณไม่อาจเทียบพบระบารมีบอกสี่ปีโดได้องโง่มึงชนะแล้วมึงจะได้เป็นรัฐบาลมึงเสือกโดนคนอื่นพาไปกินองโง่ก็เพราะมีติ่งสมโง,ง่โง,ง,งอย่างมึงไงคนเป็นนายกมันไม่ต้องทำทุกอย่างบริหารประเทศดูแลประชาชนเจดสิบล้านคน แค่นีน้ที่มึงจะฟอร์มรัฐบาลมึงยังไม่มีปัญญาเลยแล้วจะมาดูแลประเทศชาติได้ยังไงพอเป็นนายกมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่นายกแล้วก็ไปขึ้นเวทีพูดกับประชาชนประสายมันไม่ใช่นี่เศรษฐายันหนุพนพิธาปิดทางพวิปนายกนี่เศรษฐาพูดอย่างนี้อ่วเศรษฐามึงเป็นเจ้าของพรรคเหรอมึงไม่ใช่เจ้าของพรรค เจ้าของพักตัวจริงก็คือทักษิณคนที่จ่ายเงินคือคุณหญิงพจะมามึงไม่ได้จ่ายเงินมึงมาเขาแค่เอามึงมาเป็นหุ่นเชิดในช่วงเลือกตั้งเท่านั้นเองเขาไม่เอามึงหรอกเลือดในอกมันเข้มข้นเข้าใจหรือเปล่าเขาเอาลูกสาวเขาถ้าลูกสาวเขาไม่เอาเขาให้ปราวิตเพราะระวิ์มีบารมีมึงไม่มีบารมีบาวิไอ้ช่วยให้ให้ให้ทักษิณกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วไม่ต้องติดคุกเลย ให้มาถึงไปรายงานตัวเรียนจําแล้วก็แล้วก็ทาหนังสือแล้วก็พักอยู่ที่บ้านมึงมีบารมีหรือเปล่าล่ะมึงไม่มีมึงไม่ใช่เจ้าของพักเจ้าของพักตัวจริงเนี่ยก็คือทักษิณคนที่จ่ายเงินตัวจริงคือยุนหญิงพจมานกระบวนการวิเคราะห์โหในโซเชียลมีเดียเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยโอ้โหพีรพันธ์ก็จะได้เป็นนายกกฐมตรีนะครับแพทองทานก็จะเป็นนายกกฐมตรีอ่าพอพันคือ พิธาก็เจ๊งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะบางคนก็ทำนายว่าเศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีทำนายก็สนั่นวนไหวอะไปคนละทิศคนละทางคนละทางไปโน่นนี่นั่นนะคนที่ทำนายบอกว่าพอพานเนี่ยโอ้ยท่านยมพบานนะฮะทำนายทายทักบอกเธอโอ้ยมันอันนั่นอันนี้อันนี้ในส่วนหมอดูหมอดูก็ทำนาย ปนะลาหูเคลื่อนตัวเคลื่อนซ้ายไปขวาเคลื่อนหน้าไปหลังนะคนที่รับสื่อมาก็เอาเอผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเต็มไม่หมดทางพีทาทั้งพีรพันนะฮะทางแพทองทานพอพานไม่หมดนะหมอดูทำนายงั้นเนี่ยนะประเด็นที่น่าสนใจเอแล้วใครจะเป็นนายกบัมรีคนต่อไปหมอดูทำนายแบบนี้มาหลายยกเลย ทำนายผิดมากันตลอดเพราะการเมืองไทยไม่ได้อยู่กับหมอดูประเทศไม่ได้อยู่กับหมอดูประเทศไม่ได้ยุดหมอดูเป็นหลักและหมอดูก็ไม่รู้ว่าประเทศเดินไปทางไหนหมอดูได้แต่เดาเอาแต่เซติในอดีตมานะครับบางคนนี่ใช้หลักจินตนาการล้วนๆเลยทำนายถ่ายทักนู่นเชื่อเชื่อเชื่อจริงๆหลักโหราศาสตร์ของไทยมีหลักอยู่ ทำได้ไหมฮะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปี9กปีหมอดูทุกคนทำนายเหมือนกันเหมือนกันตรงกันทุกคนจะมีรัฐประหารซอนตั้งแต่วันวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่มีรัฐประหารซอนนะจะมีรัฐประหารจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการรัฐประหารพลเอกประยุทธ พลเอกประยุทธ์จะรัฐประหารตัวเองสารพัดจนถึงวันนี้จะสิบปีแล้วยังไม่มีเลยทําไมทราบไหมฮะเพราะหลักยุทธศาสตร์ทางการเมือง,งาการปกครองเนี่ยหมอดูทานายไปทางไหนเนี่ยมีทางเกิดมันมีเทคนิคมันสําคัญอันหนึง่งนะหมอดูทํานายไปซ้ายมันจะไปขวาทํานายหน้ามันจะไปหลังคนเชื่อว่ามันจะเดินไปข้างหน้ามันจะเดินไปข้างหลัง คนบอกว่ามันจะไปข้างหลังแน่นอนรับรองงานนี้จะบินไปแทนเพราะคราวนี้พยักติดปีกแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทศัก์เจียมขิดวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แม้คำน้อยมิได้เคยมีปริปากเรื่องลำบากครั้งอยู่ในใจทั้งสิน้นทรงปิดทองหลังพระเป็นอาจ,จินมิเคยสิ้นเรี่ยวแรงแห่ง กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้อีกมากมายที่มิได้ทรงออกนามีลรือความสุขสบายของพระราชา รักษา,กษาอ่อยอไข่ใครจะรู้ข้างในพระไทยท่านใครจะอา ไลึกถึงเพียงใดท่านทรงงานได้บันทมเวลาใดไม่มีความทุกข์ใด Let it roam.